ครับพี่น้องครับ เฮามาหอดทุ่งนากันแล้วครับมื้อนี้ครับมาใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับแบบง่ายๆครับไม่ต้องอาศัยเครื่องครับ นี่ครับอุปกรณ์ครับ จุลินทรีย์ครับพี่น้องครับจุลินทรีย์ โจกน้ำครับ ก่อนอื่นครับต้องตักน้ำมาก่อนเลยครับ แต่ว่าพี่น้องใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่พี่น้องอย่าลืมเลยครับหน้าหน้าเฮ้าเลยครับต้องมีน้ำครับ ต้องมีน้ำนะครับถ้าบ่มีน้ำก็ บ่งามคือเอาครับพี่น้องต้องมีน้ำแบบนี้ครับ นี่ครับ ขวดประมาณครึ่งลิตร ขวดประมาณครึ่งลิตรครับพี่น้องครับ น้ำก็ ประมาณครึ่งถังสีก็ได้ครับหรือว่าเต็มถังสีก็ได้เด้อพี่น้องเด้อกันอยากใส่ปริมาณหลายก็เต็มถังสีครับ เทลงไปเลยครับ เทลงไปก็คนให้เข้ากันครับพี่น้องครับ เขย่าเขย่าเอาเบิดๆครับ คนครับ คนให้เข้ากันพี่น้องครับ น้ำแดงครึ่งๆครับสวยงามครับ มันต้องมีอุปกรณ์นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถุงพลาสติกครับ ถุงร้อน นี่ครับพี่น้องครับ อยู่ข้างๆกับสาดไปเลยครับอยู่ข้างๆกับสาดไปเลยพี่น้อง สาดไปเลยครับ อ้าว นี่คืออยู่ข้างๆครับสาดไปเลยครับ กรอกถุงครับ กรอกถุงครับ กำปากมาหน่อยนึงครับ พี่น้องครับ จับปากครับจับปากก็ดีๆครับ โยนครับโยน แบบนี้ครับพี่น้องครับเยี่ยมจริงๆครับ ลงทุนแต่ถุงพลาสติกนี่แหละครับพี่น้องครับกันผู้ใดมีก็บ่ได้ลงทุนยากครับ นี่เขาสิได้ใส่แบบทั่วถึงครับ โอเคครับพี่น้องมุมนี้ ทั่วถึงแล้วครับเดี๋ยวเขาไปมุมพุ่นกันต่อครับ แต่ว่าหน้าหน้าพี่น้องต้องมี น้ำนะครับเด้อนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมีน้ำมาครับ อ่าฝนตกเพิ่งมีน้ำมา เดี๋ยวเขามาใส่มุมนี้กันอีกครับ มันจะได้ ทั่วเลยครับพี่น้อง ปุ๋ยแพงครับต้องใส่ตัวช่วยครับพี่น้องปีนี้ เอาอยู่ใกล้กับสาดไปเลยครับ พี่น้องบอกว่าสิเป็น ฮอร์โมน ไข่ นะครับหรือว่าน้ำหมัก หรือว่า เชื้อราไตรโครเดอร์ม่าครับพี่น้องครับลักษณะนี้โอเคครับ ครับมันอยู่ใกล้ๆครับเขาก็สาดเลยครับอยู่ใกล้นี่สาดเลยนะครับ แต่ว่าขันอยู่ไกลก็ใช้ถุงพลาสติกครับพี่น้อง ถุงพลาสติกกรอกดีๆเลยก็ เคลี้ยงไปครับ ถุงพลาสติกกรอกดีๆก็เคลี้ยงไปพี่น้องก็สิโอเคเลยครับ ไม่ต้องหัดยางครับ ถุงพลาสติกไม่ต้องรัดยางครับ พันพันปากกัน โยนเลยครับครับพี่น้องครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับสมบัติชัดทุกเฟรมครับสวัสดีครับ